ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผม ICU เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาทำอะไรกัน ก็ ทำอะไรเนี่ย ในเกม yulgang แม่งอยู่ที่หมาเทานะครับ มาตีหมาเทาเล่นมั้ง โอ้โห ไม่ใช่นะครับ ก็ผมอยากจะมาผลิต วิญญาณระดับกลางนะครับ หินวิญญาณเนี่ยระดับกลาง ก็ผมเตรียมไอเทมไว้เรียบร้อยแล้ว ระดับล่างโอกาสสำเร็จ 85% นะครับ 80 บวก 5 85 อยู่แล้ว ก็ระดับกลางมีโอกาส 75% ปุ๊บ ผมจะผลิตแล้วนะ อย่าล้มเหลวนะ ผลิตแล้วนะครับ ขอร้องอย่าล้มเหลวนะครับ อย่าล้มเหลว เพราะลงทุนไป หลาย บาทเลยทีเดียว เยส สำเร็จนะครับ เนี่ยได้มาแล้ว เจ๋งไหม แหลมมากเลย ได้มาแล้วนะครับ ก็ความชำนาญเพิ่มขึ้น1ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ผมจะลุ้นล้ำค่าเฉยๆแต่ไม่ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ